เมื่อรักบังเกิด มาริต้า สาวสวยผู้ไม่เคยสมหวังในรัก ชีวิตที่ผ่านมาเธอเจอแต่ผู้ชายเลวๆ ทั้งโกหกหลอกลวงและเจ้าชู้ จนหญิงสาวหมดศรัทธาในรักแท้ และคิดว่ามันคงไม่มีอยู่จริงบนโลกนี้ หลังเลิกงานมาริต้าไปนั่งเล่นที่สวนใกล้บ้าน เธอนั่งคิดอะไรหลายๆอย่าง ด้วยใบหน้าเศร้าหมอง เอตัน หนุ่มหล่อแต่เป็นบุคคลพิการ เขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อหลายปีก่อน ถึงแม้จะเดินไม่ได้ตลอดชีวิต และกลายเป็นคนพิการแบบนี้ แต่เขากลับมีหัวใจที่แข็งแกร่งดั่งเพชร สายตาของเขายังฉายแววแห่งความสุข และรอยยิ้มที่แสนอบอุ่นก็ยังคงประดับอยู่บนใบหน้าของชายหนุ่มเสมอ เอตันนั่งอยู่บนรถวีลแชร์ เขาออกมาสูดอากาศที่สวนใกล้ๆบ้านเพียงลำพัง เอตันพยายามทำอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวเอง และหวังพึ่งพาคนอื่นให้น้อยที่สุด ชายหนุ่มมองไปเห็นหญิงสาวที่นั่งหน้าเศร้าอยู่เพียงลำพัง เขาเคลื่อนรถวีลแชร์ไฟฟ้าเข้าไปใกล้ๆเธอ แต่ก็ไม่กล้าจะพูดคุยด้วย เพราะกลัวเธอจะรังเกียจที่เขาพิการ มาริต้าหันไปเห็นชายหนุ่ม เธอก็ยิ้มให้เขา และถามว่า มาคนเดียวหรอคะ เอตันค่อนข้างประหลาดใจที่หญิงสาวทักทายเขา ครับ ผมอยากออกมารับลมสูดอากาศบริสุทธิ์สักหน่อย อยู่แต่ในบ้านมากเกินไปก็อึดอัด ชายหนุ่มตอบกลับ และยิ้มอบอุ่นให้กับเธอ จริงค่ะ เวลาเบื่อเบื่อฉันก็ชอบออกมานั่งเล่นที่นี่เหมือนกัน มาริต้าพูดด้วยรอยยิ้มสดใส พวกเขานั่งเล่นและพูดคุยกันอยู่ราวๆชั่วโมงเศษ คุณมีอินสตาแกรมไหมครับ เอตันตัดสินใจขอไอจีของหญิงสาว ได้สิคะ มาริต้าก็ยินดีที่จะให้ เพราะเธอรู้สึกว่าชายหนุ่มเป็นคนฉลาด และมีทัศนคติที่ดี เธอกับเขาก็น่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ ทั้งสองกดติดตามกันและกัน ในไอจี มาริต้านั่งดูรูปภาพของเอตันในไอจีก่อนประสบอุบัติเหตุ ชายหนุ่มเป็นคนที่หล่อ และเท่มากๆคนหนึ่ง เขาชอบเล่นกีฬาทั้งทางบกและทางน้ำ แต่แล้วชีวิตที่มีความสุขของเขา ก็ต้องจบลงเพราะอุบัติเหตุ เธอมองดูรูปของเขาที่นั่งอยู่บนรถเข็น แต่เขายังคงยิ้มด้วยแววตาสดใส จนเธอรู้สึกชื่นชมเขามาก ที่แข็งแกร่งได้ขนาดนี้ หญิงสาวเองทั้งที่ร่างกายครบ 32 แต่เธอกลับมีสีหน้าที่เศร้าหมองยิ่งกว่าเขา เธอมองตัวเองในกระจก และเริ่มมีกำลังใจ เพราะเขาทำให้เธอเห็นว่า แม้แต่คนที่อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากกว่าเธอ แต่เขาก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ และใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ เธอดูรูปในไอจีของเขาด้วยรอยยิ้ม และส่งข้อความไปพูดคุย พวกเขาคุยกันถูกคอ และมีความชอบหลายๆอย่างคล้ายๆกัน เขาและเธอตกลงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ทั้งสองไปเดินเล่น นั่งเล่นที่สวนด้วยกันอยู่บ่อยๆ คุณทำยังไงให้ตัวเองมีกำลังใจและมีความสุขได้คะ มาริต้าเอ่ยถาม ผมก็แค่ยอมรับความจริงให้ได้ และใช้ชีวิตต่อไป ถึงแม้อาจจะไม่ได้มีความสุขเท่าเมื่อก่อนแล้ว แต่ผมก็พยายามสร้างและมีความสุข ในแบบที่ผมพอจะทำได้ เอตันตอบกลับด้วยรอยยิ้มบางๆ คุณเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีมากเลย มาริต้าเอ่ยชม ไม่หรอกครับ ผมก็มนุษย์คนหนึ่ง มีสุขมีเศร้า แค่ผมพยายามเลือกโฟกัสที่ความสุขให้มากกว่าแค่นั้น ชายหนุ่มพูด มาริต้ารู้สึกประทับใจในพลังงานบวก ที่ส่งผ่านออกมาจากคำพูดและแววตาของเอตัน ทั้งสองนั่งมองพระอาทิตย์ตกด้วยกัน เอตันนัดมาริต้ามาดื่มกาแฟที่คาเฟ่ ทั้งสองนั่งคุยกัน ทำไมคุณถึงยังโสดครับ คุณเป็นคนสวยมากๆเลย เอตันถามมาริต้า ฉันไม่ค่อยมีดวงเรื่องความรักเลยค่ะ เลิกกับแฟนคนสุดท้ายเมื่อ3 ปีก่อน และฉันก็ไม่เคยมีความคิดที่จะมีความรักอีกเลย อยู่คนเดียวเหมือนจะสบายใจกว่า เธอตอบ แต่ผมอยากมีคนรักนะ ผมดูตลกหรือแปลกไหมครับ เอตันถามหญิงสาว ไม่แปลกหรอกค่ะ ทุกคนก็อยากที่จะมีความรัก แต่ก็อาจจะอยากมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคล มาริต้าตอบกลับ ถ้าผมจะบอกว่าผมชอบคุณ คุณจะรังเกียจไหม ชายหนุ่มเอ่ยถามขึ้นมา มาริต้าที่ไม่ทันได้ตั้งตัว ก็อยู่ในอาการอึ้งๆ ไม่ต้องรีบตอบผมก็ได้นะครับ หรือถ้าคุณไม่ได้ชอบผม ก็ไม่เป็นไร เรายังเป็นเพื่อนกันได้ ผมแค่อยากที่จะกล้าหาญพอ และบอกความในใจให้คุณรู้เท่านั้น เอตันพูดแบบคนที่เจียมตัวเจียมใจ ฉันจะยังไม่ตอบรับ หรือปฏิเสธหรอกนะคะ ฉันอยากให้เราลองคบกันดูก่อน ว่าถ้าเราเลื่อนสถานะจากเพื่อน มาเป็นคนที่พูดคุยและคบหากัน เราจะยังเข้ากันได้ดี เหมือนทุกวันนี้ไหม มาริต้าให้คำตอบชายหนุ่มด้วยรอยยิ้มสดใส ขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสผู้ชายคนนี้ เอตันพูดด้วยเสียงสั่นเครือน้ำตาคลอ เขาไม่คาดหวังด้วยซ้ำว่าเธอจะมีใจให้ เพียงแต่เขานั้นอยากจะซื่อสัตย์ต่อตัวเอง จึงรวบรวมความกล้าบอกความในใจไป ไม่คิดไม่ฝันว่าหญิงสาว จะตอบตกลงลองคบหาดูใจด้วย อย่าร้องไห้สิคะ มาริต้าหยิบทิชชู่มาซับน้ำตาให้ชายหนุ่ม เขายิ้มทั้งน้ำตาให้กับเธอ ทั้งสองคบหาดูใจกันมาเกือบ2 ปี พวกเขาเข้ากันได้ดี และคบกันอย่างมีความสุข เอตันขอมาริต้าแต่งงาน เธอตอบตกลง และน้ำตาไหลออกมาอย่างตื้นตันใจ ทั้งคู่แต่งงานกัน ภายในงานแต่งวันนั้น เต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้ม ผ่านไป1 ปี ทั้งสองตัดสินใจจะมีลูกด้วยกัน พวกเขาไปปรึกษาแพทย์และพึ่งทางวิทยาศาสตร์ จนทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกัน1 คน มาริต้าและเอตัน เลี้ยงดูลูกด้วยความรักอันเปี่ยมล้น จนลูกสาวของพวกเขาเติบโตขึ้นมาอย่างงดงาม เอมา ลูกสาวสุดที่รัก เรียนจบปริญญาตรี ด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง สองสามีภรรยาปลื้มใจมาก พวกเขากอดกัน มองดูลูกสาวอย่างภาคภูมิใจ แต่แล้ววันหนึ่ง มาริต้าก็ล้มป่วยด้วยโรคมะเร็ง หมอบอกให้ทางครอบครัวเตรียมใจไว้ เอตันนั่งจับมือภรรยาไว้อยู่ตลอด ที่รักคะ มาริต้าเรียกสามีด้วยเสียงอันแผ่วเบา ครับที่รัก สามีตอบเสียงเศร้า คุณอย่าเศร้าใจไปเลยนะคะ ฉันไม่มีอะไรที่รู้สึกเสียดายอีกแล้ว ฉันมีความสุขมากที่ได้อยู่กับคุณและลูกของเรา ทุกวินาทีมีค่าและมีความหมาย ฉันจะจดจำมันไว้ในหัวใจไปตลอดกาล มาริต้าพูดกับสามี ผมรักคุณที่รัก เอตันตอบกลับน้ำตาไหล เขารู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรมาจุกอยู่ที่คอ เอมา ลูกรัก แม่เรียกหาลูกสาว หนูอยู่นี่ค่ะ เอมาเข้ามาหาแม่ และกุมมือแม่ไว้แน่น สองคนพ่อลูก ต้องดูแลกันและกันนะ แม่รักลูกมากเลย แม่จะคอยเฝ้าดูลูกกับพ่ออยู่เสมอ แม่สั่งเสีย แม่ไม่ต้องห่วงหนูกับพ่อนะคะ เอม่าพูดกับแม่ เธอพยายามฝืนยิ้ม แต่ก็น้ำตาไหลออกมา แม่ยิ้มให้เธอเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่แม่จะหลับตาลงอย่างอ่อนล้า และจากไป ชั่วนิรันดร์ เอม่ากอดพ่อ และร้องไห้โฮออกมา เอตันไปเฝ้าที่หลุมศพของภรรยาในทุกๆวัน ถึงฝนจะตกหรือแดดออก เขาก็ยังนั่งอยู่ข้างหลุมศพของเธอเช่นนั้นเสมอ ที่รักดูหลานของเราสิ แกน่ารักมาก เอตันพูดกับหลุมศพของภรรยา เขาอุ้มหลานชายตัวน้อยไว้ที่ตัก เอม่าและสามี ยืนยิ้มอยู่ข้างหลังของพ่อ พ่อของเธอรักแม่มาก หลายปีผ่านไปแล้ว พ่อก็ยังคงมาหาแม่ในทุกๆวัน เอม่าคิด เธอซาบซึ้งใจในความรักของท่านทั้งสอง ชายแก่ในวัย80ปลายๆนั่งคุยกับหลุมศพของภรรยา หลานชายของเราเรียนจบแล้วนะ ผมคิดถึงคุณมากเลยที่รัก เขาบอกเล่าเรื่องราวและพูดความในใจ ปีต่อมา ชายชราก็ถึงแก่กรรม เอม่าในวัยกลางคน ยืนมองหลุมศพของพ่อกับแม่ ในที่สุดพวกท่านทั้งสองก็ได้อยู่ด้วยกันอีกครั้ง เธอคิด และยิ้มออกมาทั้งน้ำตา